This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้งสามอย่างเลยนะครับนะ เลยนะครับนะขั้นแรกนะครับนะเฮ้ยเป็นไงแป๊บนึงครับเสียงผมอาจจะแบบมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับนะอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับนะผมแนะนำให้เปิดเสียงสูงสุดนะครับแล้วจะฟังรู้เรื่องเนาะโอเคนะครับนะแล้วก็วิธีแรกนะครับเอ๊ะของชิ้นแรกเนาะจะเป็นเอ่ออันนี้นะครับนะเป็น boombox นะครับนะขั้นแรกเนาะคือต้องมีคนต้องแบบกดหัวใจให้เราห้าดวงนะครับนะเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ โอเคเนาะเออประมาณมันจะเป็นอันนี้นะครับนะ เอาไปกัน มาครับเมื่อเรามาถึงเนาะให้ทุกคนนะครับทำการกดตรงนี้เนาะ จอยคลิกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดนี่เนาะ เสร็จแล้วนะครับเราก็รอขึ้นเลยนะครับนะขึ้นเวทีเลยนะครับนะโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเวทีนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องรอคนนะครับเอาหัวใจให้เรานะครับนะ คือการมันจะมีเด้งหัวใจที่คนนะครับและคนก็จะกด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 นะครับนะ คือต้องให้คนกดหัวใจให้เราห้าดวง quest ถึงจะสำเร็จนะครับนะ โอเคเนาะ ครับ โอเคครับหลังจากคนให้หัวใจนะครับนะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่ามีคนให้ผมตั้ง สองพันหนึ่งร้อย ใจเลยเนี่ย แต่นี้อันนี้ผมติด ติดบั๊กนะครับนะก็เลยต้องรีตัวนะครับนะ คือที่ให้หัวใจแล้วไม่ขึ้นนี่คือติดบั๊กนะครับนะคือต้อง reset ตัวละครก่อนแล้วก็ไปอีกรอบนึงมันจะไม่มันจะหายบั๊กนะครับนะ โอเคนะครับนะตะกี้ผมติดบั๊กโอ้โหเซ็งมากเลยตะกี้ ถ้าใครติดบั๊กเหมือนผมก็ reset ตัวละครนะครับนะแล้วก็ถ้าติดบั๊กก็มากดจอยคลิกแล้วก็รอใหม่อีกรอบนึงนะครับนะโอเครอเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับแล้วผมก็ขึ้นเวทีนะครับนะต่อไปนะครับนะโอ้โหมีคนให้หัวใจโคตรเยอะเลยโอ้โหโอ้โหเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยให้โคตรเยอะเลยโอเค quest แล้วก็สำเร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับนะเราต้องไปเก็บหก star border obby เป็น obby ใหม่นะครับนะมันจะเป็นแบบลูกลูกบอลนะครับนะมันยากเดียวหน่อยนะครับนะโอเคเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับมันคืออันนี้เนาะโอเคตามผมมาได้เลยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเก็บดาว โอเค เรียบร้อยแล้วก็เคเซตอีก quest หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Epic หนึ่ง Engineering App ให้ทุกคนนะครับนะทำการกดรูปโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดอะไรก็ได้มั่วๆไปได้เลยนะครับนะ ต่อไปนะครับก็รอเขาคุยเสร็จเนาะ โอเคทุกคนก็กดไปเรื่อยๆเลยเนาะ เสร็จแล้วก็กดรูปโทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดโคนนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ ให้ทุกคนนะครับนะ กดโคนใหม่นะครับ แล้วก็กดตรงไอ้เขียวๆอันแรกนะ อันนี้ผมยังทำไม่เป็นนะครับ กดเขียวๆแล้วกดสีฟ้าตรงนี้นะ นี่แล้วก็เสร็จแล้วนะครับเออีก quest หนึ่ง ต่อไปนะครับนะจะเป็นเอ่อเต้นหนึ่ง time in weather area โอเคให้เราไปตรงนี้นะครับนะ เสร็จแล้วนะให้เราเข้าไปข้างในแล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ โอเคแล้วก็ได้นะ ต่อไปนะครับนะ เราจะต้องไปเก็บแปดดาวสีฟ้าตรง Border Obby นะครับนะ จะเป็นลูกบอลนะครับนะที่เราเคยทำภารกิจตอนนั้นนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เก็บลูกบอลสีเก็บดาวสีฟ้านี่นะนะ นี่นะครับนะ เก็บไปเลย เก็บไปเลย นี่นะครับ เก็บไปเลย เก็บ โอ้ยเกือบโอ้โหเฉียดตายทุกคน โอเคเก็บ แล้วก็เอ่ออันนี้อีกอันนึงนะครับนะน่าจะโดนสุดท้ายแล้วโอเค กดอันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็กด leave เอาไอได้ <laughs> ต่อไปเก็บ ยี่สิบ ดาวตรง Shuffle Obby นะครับนะ เดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาเลยเนาะนี่ Shuffle Obby นะครับนะ มันจะเป็นแบบเวลาเราไปที่ไหน เวลาเราเดินนะครับนะ เท้าเราอะเหมือนมันจะแบบยุบลงไปอะครับนะ แล้วก็ข้างในมีลาวาครับนะ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวทุกคนดูเห็นไหมมันจะยุบมันแบบเหมือนเหมือนจะจางหายไปอะครับนะ โอเค เก็บ ยี่สิบ ดาวนะครับนะ โอเคเลยเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็กดเลยนะ quest เสร็จแล้ว ต่อไปใช้สอง super emoji นะครับมา put สอง super super emoji นะครับนะ โอเคนะครับนะ ก็คือทำการคุยกับไอ้นี่ก่อนนะครับนะ แล้วก็เรามาคุยกับคุยกับคนนี้เสร็จนะครับนะ กดรูปโทรศัพท์แล้วก็กดตรงอีโมจิแล้วก็เอ่อ เอ่อซื้ออีโมจิ อันไหนก็ได้นะครับนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออใช่ละใช่ละซื้อเออพูดแล้วก็ต่อไปเก็บ ห้าสิบ star in Color Vader เดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับนะ ก็คือผมจะคือคือเราต้องเก็บ ห้าสิบ ดาวในนี้นะครับนะ ก็คือต้องเก็บ ห้าสิบ ดาวภายในนี้เท่านั้นนะครับนะ ในนี้เนาะ ถ้าเก็บที่ไม่ใช่ในนี้จะไม่ได้นะครับนะ ก็เก็บตามเห็นไหม ถ้าผมเก็บแล้วมันได้เลยนะครับนะ โอเคแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ โอเคครับ quest ก็สำเร็จแล้วนะครับนะ ต่อไปนะครับนะ ก็คือการไปเก็บสิบดาวใน Body Obby โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ ก็คือไปเก็บสิบดาวใน Body Obby ก็คือ ลูกบอลที่ผมพูดเหมือนเดิมอะครับ ก็คือไปเก็บสิบดาวที่นั่นเหมือนเดิมเลยอะครับนะ โอเคเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ quest ก็สำเร็จแล้วนะครับนะ ต่อไปนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็น quest สุดท้ายนะครับ Edit a Better State ไอ้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ อันนี้ผมไม่รู้นะมันบั๊กเปล่าอ่ะ คือตอนนั้นนะครับนะทุกคน คือผมนะ ไปมันต้องมาตรงนี้นะครับนะ คุยกับมันนะครับนะ แล้วตอนนั้นผมกด edit แล้วผมก็ตกลงมาในแบบด้านล่างใช่ไหมแล้วผมพอผมกด in ปุ๊บ quest ผมสำเร็จเฉยเลยอ่ะ โอเค แล้วก็ได้ blue box มาแล้วนะครับนะ โอเคนะ โอเค ต่อไปผมจะมาสอนของฟรีชิ้นที่สองกันเลยนะครับนะ ไปกัน อันนี้คือหน้าตาของของฟรีชิ้นที่สองนะครับนะ คือมันจะเป็นเหมือนรูป map คนผู้หญิงตะเกียครับนะ ก็คืออันดับแรกคือเราต้องไปเก็บสิบดาวใน Blue Star อะไรเนี่ยอันนั้นมาเนนออฟบี อ๋อ อีกแบบนี้แหละยากครับ คือมันจะมีแบบเอ่ออุกกาบาตตกลงมาเนาะ ผมแนะนำนะครับให้เล่นเซิร์ฟ V เนาะ เซิร์ฟรวมนี่คือแบบมันจะ bug นะครับ ดาวจะหายไปอะครับนะ ดาวมันจะหายไปนะครับนะ คือถ้าเราใกล้ๆ บางครั้งเราเก็บดาวแล้วดาวมันก็ไม่นับนะครับนะ ผมแนะนำให้เข้าเซิร์ฟ V เลยนะครับนะ โอเคเนาะ ครับเซิร์ฟนี้มัน bug นะครับนะโอเคผมขอตัดไปตอน quest สำเร็จเลยนะครับเพราะเพราะตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องมันยากครับโอเคนะโอเคครับตอนนี้ก็ quest ก็สำเร็จแล้วนะครับนะผมลืมอัดนะครับนะแล้วต่อไปยูเอสเตโอเคต่อไปให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะเออเอ้า bug เหรอโอเคมาเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับก็คือให้มาตรงนี้เนาะเสร็จแล้วแล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปข้างในเนาะลงไปเสร็จแล้วนะครับนะให้เรานะครับทำการอ่าอะไรนะวิ่งเข้าไปในเข้าเวทีนะครับแล้วก็กดเซสเซสตีเนาะต่อไปแล้วก็แบบรอเลยนะครับรอขึ้นเวทีได้เลยนะครับนะโอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นเวทีนะครับนะเสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับนะกดสีเขียวที่อยู่ข้างๆจอเนี่ยแล้วก็กดอะไรก็ได้นะครับกดกดประมาณห้าอันนะครับนะห้าท่าเออโอเคนะครับนะก็กดไปแบบนี้เลยนะกดไปเรื่อยๆเลยนะครับนะโอเคนะครับนะเอาสุดท้ายแล้วก็กดรับ quest ไปเลยเสร็จแล้วนะครับนะไปเก็บสองร้อยห้าสิบดาวนะครับนะเดี๋ยวผมมีที่ฟาร์มดาวดีๆมาที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะก็คือให้เราไปเก็บไป obby นะครับไปเก็บเหรียญใน obby เนาะเราจะได้ทีละห้าดาวเลยเนาะถ้าเราเก็บแบบนี้เราจะได้ทีละหนึ่งดาวใช่ไหมแต่ถ้าเราไป obby เราจะได้ทีละห้าดาวเนี่ยคือมันคุ้มนะคุ้มมากครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับนะเข้าตรงนี้เนาะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเลเซอร์มั้งใช่เลเซอร์แล้วให้ทุกคนเก็บเหรียญนี่เห็นไหมเห็นไหมได้ห้าดาวเลยเห็นไหมคือมันเยอะดีมากผมขอข้ามไปตอนดาวเก็บดาวเสร็จเลยนะครับนะโอเคครับผมก็เก็บได้แล้วนะครับนะต่อไปให้เต้นสิบ time on any area โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะเต้นตรงไหนเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะแล้วก็ให้เราตรงเข้าไปเลยเนาะตรงเข้าไปเสร็จแล้วก็แน่นอนกดคลิกคลิกคลิกให้มันโดนนะครับนะคลิกคลิกนี่เห็นไหมใกล้เสร็จได้แล้วนะครับคลิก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 โอเคแล้วเราก็ได้นะครับนะต่อไปต้องให้คนให้หัวใจเราสิบห้าโหวตนะครับนะโอเคนะผมจะแนะนำให้มาที่ตรงที่นี้นะครับนะให้ขึ้นไปตรงนี้นะครับนะแล้วก็มันจะโหนสลิงไปเลยนะครับนะนี่เนี่ยคือข้อดีนะครับคือมันไปเร็วมากเมื่อเราถึงแล้วนะให้ทุกคนนะครับนะทำการไปตรงตรงอะไรวะตรงที่โอเคนะครับนะเข้าไปเสร็จแล้วนะก็กด Join Quick เนาะเลือกเลือกนะครับนะโอเคแล้วก็มันจะมีคนอยู่แถวนี้เยอะหน่อยแล้วก็รอขึ้นเวทีนะครับนะรอรอได้เลยโอเคครับเมื่อเราขึ้นเวทีนะครับนะเราก็ทำการรอคนให้หัวใจนะครับนะรอให้คนให้หัวใจมาประมาณสิบห้าดวงนะครับนะโอเคเนาะโอเคนะครับนะตอนนี้ก็ เอาให้หัวใจเอาให้ใจหัวใจโอ้โห โอเคโอเคผมต้องใช้ skill เพื่อความหล่อเท่ละโอเคโอเค quest แล้วก็สำเร็จแล้วนะครับนะกดยอมรับต่อไปต้องไปเก็บสามสิบห้าวิดแดนวิดแดนทุกคนกดกดตรงนี้คลิกหน้าจอนะครับให้ครบสามสิบห้ารอบกันเลยนะครับนะ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะก็รับ quest ไปเลยต่อไปไปเก็บสามร้อยดาวนะครับนะผมมีที่อีกที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้แหละนี่ครับแล้วก็เก็บแบบนี้เลยเนาะดูดิดูดาวผมดิขึ้นมาเร็วมากเลยนะ ก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะก็คือเก็บแบบนี้ไปเลยเก็บแบบนี้ครับผมแนะนำให้เก็บเฉพาะวงวงนี้เนาะ วงนี้มันได้เยอะนะครับนะเก็บเหมือนวนรอบวนรอบแมปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะว่าวนรอบแมปยังไงเนาะ นี่มีขบวนเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆเก็บวงกลมแบบนี้ครับดูดูดิทุกคนดูที่ point ของผมดิเพิ่มเร็วมากเลยเนาะ นี่คือเราก็เก็บวนรอบแมปเก็บเก็บ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ เก็บเก็บนี่เนาะเก็บวงกลมอันนี้ไปนะครับนะเก็บเก็บเนี่ยครับใกล้ถึงครึ่งแล้วเนาะ นี่ เกิดเกิดมันก็จะเกิดพอทันพอดีเลยนะครับนะตอนเราวนรอบพอดีนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับนะสวยต่อไปนะครับเราต้องทำอะไรสักอย่างในสองไทม์ เหมือนจะขึ้นเวทีสองไทม์มั้งสองครั้ง โอเคครับเดี๋ยวทุกคนตามผมมาที่เอ่อต้องขึ้นเวทีตรงตรงที่สักที่หนึ่งอะครับเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยเนาะ โอเคครับเมื่อเรามาถึงนะครับแล้วก็เข้าไปกดเข้าเวทีตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับนะเราก็รอขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีทั้งหมดสองครั้งแล้ว quest จะสำเร็จเลยนะครับนะ โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาเวทีครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะตอนนั้นผมอัดคลิปไม่ทันนะเพราะตอนนั้นผมบั๊กก่อนนะครับต่อไปก็ต้องแบบนี้นะครับนะกดแล้วก็แล้วก็รอขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะรอไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเวทีมาแล้วนะครับนะ แล้วก็ได้เสร็จอีก quest หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับนะ ต่อไปนะครับ use event emoji คือต่อไปนะครับ เราต้องไปคุยกับโทรศัพท์ กดแชทคุยโทรศัพท์นะครับนะ กดยังไงมันจะมีให้เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับนะ เสร็จแล้วมันก็จะแบบบลาบอกบอกบอกแบบนี้นะครับ ทุกคนก็กดไปเลยเนาะ อันนี้เราจะต้องใช้อีโมจิเหมือนเป็นเต้นนะครับนะ ข้างล่างหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหมข้างล่างหนึ่งสองสามของผมเนี่ย แล้วก็กดอีโมจิแล้วซื้อมาสองอันนะครับนะ สวย แล้วก็ทำการกดเต้น แล้วก็กดอีกอีโมจิหนึ่งแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนะ ก็คือนะครับเราต้องไปเก็บหนึ่งเราไปเก็บดาวแต่ละ obby นะครับนะ ยังไงเหรอครับก็คือ ก็คือ obby หนึ่งนะครับ เราไปเก็บดาวหนึ่งดวง และ obby ที่สองเราก็ต้องไปเก็บอีกดาวหนึ่ง obby ที่สามเราก็ต้องไปเก็บอีกดาวหนึ่งคือเก็บไปเรื่อยๆนะครับนะอ่ะสมมติว่าถึง obby นี้ใช่ไหมครับ เราไปเก็บหนึ่งดาว โอเค แล้วผมจะลองไปเก็บอีกดาวหนึ่งนะครับ อ่าเป็นยังไง เอาไปหนึ่งนี่ไม่ขึ้นนะครับนะ นั้นเราต้องไปเก็บทีละ obby หนึ่งทีละหนึ่งดาวนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาตรงนี้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมผมจะลองอยู่ตรงนี้แล้วก็ลองเอ่อ นี่เก็บดาวเห็นไหมได้แล้ว แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไปทีละ obby ทีละ obby เก็บดาวทีละ obby แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นดาวสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยได้แล้วนะครับนะ โอเค โอเคครับ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับนะ ไอเทมชิ้นนี้เลยเนาะ ขั้นแรกนะครับ ได้เราไปเก็บ ยี่สิบ ดาวใน Abby Obby ก็คือเก็บ ยี่สิบ ดาวในที่มันเป็นอุกกาบาตนั่นนะครับนะ โอเค ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงก็เก็บดาวไปได้เลยนะครับนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับนะ เก็บดาวไปได้เลยนะครับนะ แบบนี้นะ ระวังอุกกาบาต เออ ระวังอุกกาบาต บอกคุณดูแต่ผมตายเอง บรอเลย โอเคนะครับนะ อันนี้ผมก็เก็บไปประมาณสิบดวงแล้วมั้ง เพราะมันน่าจะครึ่งหนึ่งละ ต่อไปก็อีกสิบดวงนะครับ ก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อ้าวผมตายอีกแล้ว มันมันจะยากอะครับ เพราะว่าบางครั้งอุกกาบาตมันจะแบบตกลงมาแล้วใช่ไหมมันจะมีรังสีออกมาด้วยอะเนี่ยคือข้อเสียเนี่ยไหมรังสีเนี่ยครับ โอ้ผมหลบทัน เอ้า นะครับดูว่าจะไม่มีข้างในโอเคเก็บแบบนี้เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้ครบแล้วนะครับนะเก็บกดเอ๋ยแล้วก็ได้ครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนะ เต้นสามสิบทาน in area any area any area อันไหนโอเคเดี๋ยวไอ้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ โอเคครับเมื่อเรามาถึงกันแล้วก็กดคลิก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 ให้ครบสามสิบครั้งเหมือนเดิมนะครับนะ โอเคครับเมื่อ quest สำเร็จเนาะกดไปเลยเนาะแล้วจะได้อันนี้ครับต่อไป use use super emoji ให้ครบยี่สิบครั้งคือใช้ emoji นะครับให้ครบยี่สิบครั้งกันเลยนะครับนะ ผมขอตัดไปตอนถึงยี่สิบครั้งเลยนะครับเพราะมันนานมากเลยเนาะโอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะครับต่อไปนะตัดไปตอนนี้เลยนะครับนะ โอเคต่อไปเราต้องเข้าเซิร์ฟรวมแล้วก็เอ่อให้คนมาโหวตให้เราห้าสิบหัวใจนะครับนะ ไม่ก็เซิร์ฟวีแล้วก็ให้คนอีกคนนึงอ่ะมากดหัวใจให้เรานะครับนะ ก็คือให้เราไปที่ any any area นะครับนะที่เต้นแบบเยอะๆนะครับนะเดี๋ยวให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงนะครับนะให้ทำการไปที่อีกตัวสีเขียวนี้ครับ Joy Click เนาะ ไปแล้วก็เข้าไปนะครับนะ เข้าไปเลยนะครับเนาะเมื่อเข้าไปเสร็จแล้วนะครับนะให้ทุกคนเนาะทำการรอ ที่จะขึ้นเวทีนะครับแล้วก็ให้คนอื่นกดหัวใจให้นะครับนะ โอเคครับเมื่อเราขึ้นเวทีนะครับนะจะมีคนกดหัวใจให้เรานะครับนะ เอ่อรอแป๊บนึงนะครับนะ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นหัวใจให้เราดูนะครับนะว่ากด ว่ามีคนกดหัวใจให้เรากี่ดวงนะครับนะ แล้วก็รอไปเลยครับ โอเคนะครับแล้วตอนนี้ก็ มีคนกดหัวใจให้ประมาณนี่นี่นี่ กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆ เออโอเคเกมดีไหมครับมีคนกดหัวใจแค่สามสิบแต่ อันนี้ บราโอเค use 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 ever emoji ก็คือเราต้องใช้ emoji ทั้งหมดที่มันมีให้ที่มันมีให้ซื้อนะครับนะ นี่นะครับนะผมผมไม่ผ่าน quest นี้นะครับเพราะว่า <laughs> ตังค์น้อยเกินนี่คือต้องเป็นคนเทพทูอ่ะถึงจะได้อันนี้นะครับนะแต่ผมอ่ะมีตังค์น้อยเกินอ่ะเนาะทุกคน ก็คือ ให้กดคุยกับคนนี้นะครับนะ แล้วเขาจะพาไปที่ซื้ออิโมจินะครับนะ ก็คือถ้าเขาไม่ยอมภาพกดแล้วมันก็มีเอาแต่คุยกับคนนี้ครับ โอเคเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้กดอิโมจิแล้วก็ซื้ออิโมจินะครับนะ ที่มีขายอยู่เนี่ยกดซื้อไปเลยเนาะ นี่ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย ซื้อ buy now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  แล้วก็ buy now โอ้โห ตังค์ผมลดรัวๆเลย ทุกคนกด buy now แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ buy now แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้อิโมจิให้ทุกคนดูนะ เห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับนะ แต่ต้องใช้ทุกอิโมจิเนาะถึงจะขึ้นนะครับนะ คิดดู โอ้โห นี่นะครับนะ ก็เอาโอเค หมดละ เดี๋ยวผมจะทำการซื้ออิโมจิอีก เอา นี่นะครับ ผมไม่อยากคุยกับคนนี้เลย มันชอบวาร์ปมาคุยกับคนเนี้ย โอเคนะครับนะ ทุกคนก็กดไปเลยเนาะ I can I can do it แล้วก็มันจะวาร์ปเข้าโทรศัพท์มาดูดิ โอ้โห มันวาร์ปมาแต่หน้าแชทอันเนี้ย อ่ะ อ่ะ ส่งขึ้นมาเอากำลังกายไป อ่ะดูนะ มันจะวาร์ปคุยโอ้โห คุยอีกแล้ว เกินไปเปล่า เลดดูดี อ่ะ อีกอันหนึ่งเอาเป็นอีกก็ ผมร้อนมากเลย โอเค เดี๋ยวอีโมจิ แล้วเราก็มาซื้ออีโมจิกันนะครับนะ นี่ ซื้อ buy now buy now โอ้โห ตังค์ผมจะหมด เรียบร้อยครับ ตังค์ผมหมด ซื้อไม่ได้ ขอโทษด้วยนะครับ ตังค์ผมหมดแล้ว <laughs> ไม่นะ ผมก็เลยแบบโชว์ทุกอีโมจิให้ดูไม่ได้นะครับนะ ขอโทษด้วยนะครับ นี่นี่นี่ นี่ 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 โอเค หรือว่าอีโมจิของผมใกล้จะหมดแล้วนะครับนะ โอเค อีโมจิของผมหมดแล้วนะครับนะ โอเคเนาะ อีโมจิของผมหมดแล้ว อ่ะ สมมติว่าถ้าใช้ ถ้าทุกคนอีโมอีโมจิหมดแล้ว ผมจะพาไปทำ quest อีกอันหนึ่งนะครับนะ โอเคเนาะ อันนี้คือต่อไป quest จะเป็น quest ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับมาปาไปกันเลย ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการทำ quest ที่ห้าสิบเจ็ดกันเลยนะครับนะ ก็คือให้เราไปเก็บดาว เอ่อ ยี่สิบ ดวงในลาวานะครับนะ obby ลาวานะครับ นี่ตรงนี้เลยเนาะ เก็บให้ครบ ยี่สิบ ดวงเลยนะครับนะ โอเคทุกคนต่อไปนะครับ quest ที่ห้าสิบแปด คือเราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ที่ผมเคยใช้เอฟเฟกต์ฝนตกนะครับนะ สามสิบ ครั้งนะครับนะ คือต้องขึ้นเวทีนะครับนะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์สามสิบ ครั้งนะครับนะ กด Join Quick แล้วก็เดี๋ยวรอตอนขึ้นเวทีกันได้เลยนะครับ ใช่ครับทุกคนเห็นใช่ไหมครับ quest ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยกดเลยนะครับสามสิบครั้งนะครับนะแล้วเราก็จะได้ปลดล็อก quest ที่ห้าสิบแปดนะครับนะ โอเคนะครับนะ quest ที่ห้าสิบแปดคือกดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเนาะสามสิบครั้งนะครับนะต่อไปผมจะสอนวิธีการทำ quest ห้าสิบเก้าคือการ reset ตัวละครก่อนนะครับนะ เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนนะครับนะไปทำการเดิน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 แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปคุยกับไอ้นี่เนาะ แล้วก็ทำการกดกดแล้วก็ทุกคนต้องซื้อไอ้ไอ้อันนี้หนึ่งอันนะครับซื้ออะไรก็ได้หนึ่งอันเนาะผมแนะนำให้ซื้ออันนี้นะครับนะเมื่อซื้อเสร็จแล้วเราก็จะถึง quest ที่หกสิบกันเลยนะครับนะ และเราก็มาถึง quest สุดท้ายกันนะครับคือต้องใช้ซูเปอร์อีโมจิให้ครบทุกอันเลยนะครับเนี่ยคือเนี่ยครับนะคือต้องซื้อหมดทุกอันและใช้หมดทุกอันเลยนะครับนะ คือซื้อหมดทุกอันใช้หมดทุกอันเลยนะครับนะ คือก็เกินปุยมุยเนาะคือมันเกินไปซื้อหมดต้องซื้อทุกอันเลยก็คือแบบซื้อไอ้ทั้งหมดเนี่ยครับนะเนาะคือต้องใช้อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วเราก็จะปลดล็อก quest ที่หกสิบนะครับนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไลค์ฝากไลค์แชร์ผมด้วยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.